ไอกะอยู่ไหนไอกะอยู่ไหน
อยู่นู่นพี่
ไม่พี่ยังงงว่าพี่ต้องใช้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปเรียกไอ้กาให้แป๊บนึงพี่
ได้ครับได้เอ้ยแล้ว painkiller ใช้ยังไงอะอะไรครับ
พี่เปาเลขอะไรครับพี่ กระเป๋าเลขอะไร
โอ้ยทำไมกดเมนูมันขึ้นไวจังเลยวะ1700เอ้ยตอนพี่เชื่อป่ะกูเบิกรถแบบโคตรไวอะเบิกรถแบบมาเลยอะ ไม่ต้องอุ้ย
มาพี่ผมให้พี่
2,000ลูกเลยเหรอ
2,000ลูก ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเปิดยังไงเปิดได้
เติมมาพอดีตอนแรกว่าจะมากดแหละ แต่ว่าเอาให้พี่
ใช่เหรอ
เจ้าดิพี่
ใช่ครับ แต่ผมเติมไป8
แต่พี่ยังไม่มี
ทั้งหมด 100,000
พี่ยังไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลยนะ
ก็นี่ไงพี่เปิดกระชาแล้วก็ได้ของขึ้น
ไม่แล้วแต่พี่ยังไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลยนะน้อง
47040
พี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ขายไอกะเหรอไอกะเหรอ
คิดถึงครับพี่เลิฟ สายฟ้าครับพี่
เย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยไอ้ฝาแจ็คเดอะริปเปอร์มันไปปล้นพี่อยู่ตรงที่ขายงานขาวอ่ะ
แล้วกูเปิดกาชาเหรอกูไม่มีตู้นะไอ้สัตว์
มันปล้นไม่ได้ตั้งแต่มัน
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไอพี่เปิดไปแล้วพี่ก็ไปตีตู้ก็ได้พี่มันของมันทำตู้ได้
ไปแล้ว เออพี่เปิด มันไม่รับ
เปิดได้เลยเหรอ
พี่ใช่ครับเปิดเลยพี่
คือเอาอย่างงี้ไอ้คือไอ้ คือไอ้เรื่องกระชามันปล้นไม่ได้เว้ยแต่ว่า
อ่า
มันได้พูดกับมึงไหมว่ามึงเคยปล้นกระชามันอะ
ไว้ ไว้
กูไม่ได้เคยปล้นกาชามันกูเคยปล้นมันก็คือตอนอ่ะวันที่ 4หรือ15นี่แหละ
อ่า อ่า
ก่อนกาชาจะมา
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันมีของมีพวกแม็กกระสุนอันนึง
อ่า
โอ5อัน6อันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็มีเพชรเจด
กูก็เปิดต่อมันนี่
ไม่รู้มันไปปล้นเขามาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ่าอ่า คุ้มเหรอดูไม่เป็นอ่ะ คุ้มเหรอ
พี่เปาเปิดกี่ลูกอะพี่
เปิดแล้ว2,000ไง
2,000น่าจะได้ถึงมีดนะผมว่าถ้าดวงดีอะ
ไม่รู้ว่ะยังไม่รู้เรื่องเลยดูยังไงไม่รู้ ต้องเปิดต่อใช่ปะ
ได้กล่องรถ
กล่องรถ3
อุ้ยใช่เหรอพี่
โอ้โหคุ้มจัดไอ้เหี้ย
ใช่ครับกล่องรถ 3
โอ้โหคุ้มว่ะผมได้มา4เอง
เติมกี่บาทเติมกี่บาทเติมกี่บาท
80,000ครับ
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
80,000ได้ 4พี่เปา20,000ได้3
ครับพี่ เออมันอยู่ที่ดวงเว้ย
มันกล่องละ 1.5 ล้านพี่เปาถ้าเปิดได้พวงมาลัยมัน2.5 ล้านถึง3 ล้านอะพี่เพราะว่ารถประกอบรอบนี้มันเอาไปแลกเทสลาไงเทสลาคันละ 12M อะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
พี่เปิดหมดเลยได้ใช่ป่ะเนี่ยทีเดียวเนี่ย
เปิดเลยพี่ทีเดียว
อ๋อเหรอ ไม่ทำไม interface มันดูน่าใช้จังเลยอ่ะ แบบมันดูแบบดูง่ายอ่ะ
นี่แต่เขาจะเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงแล้วพี่
เหรอ
ใช่ไหมพี่หมัด
น่าจะ
ได้ engine 2 car frame ได้ตัวถัง1
พี่เปาครับ
ครับผม
เมื่อไหร่จะกลับมา SMD ครับพี่ อยากเล่นกับพี่ครับ
อะไรฮะ ฮะ อยากให้กลับเหรอ
อยากให้กลับตอนนี้เลยได้ไหมครับ
โอ้โหตอนนี้ไม่ได้ครับ
นะพี่นะ
ตอนนี้จะกลับไม่ได้ครับ
แล้วอีกนานไหมครับพี่
เอาละ ฮะ เดี๋ยวพี่บอก เดี๋ยวพี่เปิดกาชาไว้ก่อนไงพี่ขึ้นอาวุธไว้ก่อนไง ใช่ปะ
ได้ครับพี่
พี่หมัดแล้วผมบอกเลยนะพี่เปาแบบว่าไปสะสมประสบการณ์ตอนอยู่ไอ้นี่มาแล้วด้วย
แน่ ยังจะพูดไป มึงก็พูดเยอะซะด้วย
บอกเลยถ้าพี่เปามารอบนี้นะ
เออ อ่า
ปีศาจ FiveM
อ่า
ปีศาจ FiveM หัวสีส้มถือกำเนิดที่เมืองสตาร์ทาวน์
เออพูดเยอะซะด้วย
ปีศาจสูทดำแค่นั้นแหละ
อืม ว่าไปน้องเอ้ย
มาจะเกิดไม่ได้เกิด
กูจิกไอ
มาจะเกิดไม่ได้เกิด
เสียงใครไอ้เหี้ยตั้มหรอ
วันนี้มันเกิดสายฟ้าเหรอ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ชาย
เอานี่เกิดสายฟ้าเอานี่มันเกิดสายฟ้านี่หว่า
ครับ สวัสดีครับพี่เปา
ใช่ครับพี่ชาย
สวัสดีครับเกสสวัสดีครับ
สายฟ้าเป่าอะไรน้อง
โอ้ยเหี้ยได้ของโคตรเยอะเลยว่ะ
กระเป๋า 1043ครับ
ของเยอะจริงของเยอะจริงของเยอะจริงเติมรอบที่แบบคุ้มๆเลยเนี่ยตอส
ของขวัญวันเกิดน้อง
อุ้ยเอาดีพี่
ของขวัญวันเกิดอ่ะเพื่อนนะ
อุ้ยขอบคุณครับ ให้ M หนึ่งเลยเหรอ
โอ้เพื่อนนั่งปากห้อยทำไมเพื่อน
เอ็มเดียวนิดหน่อยใครอะไร
นั่งปากกระชาปากห้อยอยู่เนี่ย
งอมเนี่ยกูแจ้งน
เนี่ย
ายกอยู่แป๊บนึง
มึงคุยกับมันก่อนไหมมึงคุยกับมันก่อนไหม
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วกูขอเบอร์กูโทรไปมันไม่รับ
ไอ้ตั้มไอ้ตอนโดนแจ็คเดอะริปเปอร์ปล้นเงิน 33 M
นั่งปากคอย
ที่เป็นเงินแดงอะ
ไม่ถึง 7M
เงินแดงมึงอยู่ไหมในตัวมึงอะ
เงินแดง 3M
ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องใช้อุปกรณ์อะไร
อะไร
ที่นี่มันปล้นของกาชาได้เลยเหรอโหด
บ้างเนี่ยกู
ก็อย่าไปยุ่งกับมันสิแจ็ค
จัด
มีเกาะ
อะ
กูไปไม่กูไปขาย
285
เดี๋ยวไอ้เฮียถอดหน้ากาก
ของไอ้เหี้ย
กูม
เลยดิ
มันรู้ได้ไงอ่ะงงจัดเลยเนี่ย
ี เหี้ยอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
พี่ก็นี่ดิร้องดิไอ้ขี้ร้อง
เดี๋ยวเฮียถอดหน้ากากก่อน เอ้า อันนี้ King for Year ไปเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้
อันนี้เฉลิมพลหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าจะใช่
กูต้องไปเก็บอะไรก่อนเดี๋ยวกูจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยว
พี่เปาสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปายักคิ้วทำไมพี่เมื่อกี้
ไม่ได้ยากครับปกติครับผมเป็นที่อะไรตามไอสัตว์นะเฮียนี่
โอเคครับ <laughs> เปล่าครับ
ไม่พี่เปาเขายักคิ้วให้มึงเขา
สวัสดีครับน้อง
เอ้ยไอ้ฟ้าพี่เปาทำไมเขาไม่ใส่สูทวะ
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาใส่สูทดำ SMD นี่เขาจะตี Diamond Head แก๊งแตกอ่ะ
ใช่เหรอพี่เปาจะมาอยู่
ใช่เหรอ
SMD ครับ
ยังครับยังครับยัง คือพูดกันไปเรื่อย
พี่เปาเขามีน้องรักใหม่แล้วไอ้ฟ้าไม่รู้เหรอ
คือพูดกันไปเรื่อย เป็นไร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 
งอมพี่โดนไป7 ล้านอ่ะ
เนาะงอมเรื่องหญิงแล้วงอมเรื่องเงินอีก
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่โอ้โหแบบ ผมปวดหัวอยู่เนี่ยตอนเนี้ยกำลังจะรวบรวมเงินว่ามันมีเท่าไหร่
อะไรก็งอม คำก็งอมสองคำก็งอมเนาะเออชีวิตมึงนี่เนาะเออคิดอะไรไม่ออกก็เอาไอ้หลุยไปออก YouTube อีกซะ
ผมโทรหามันให้โอกาสมันเนี่ยมันไม่มาเลย
อ่ะ ไม่เป็นไร
ฮัลโหลตอนพี่เกต
ไม่เป็นไร
ว่า
ขายบ้าน85 ล้านขายออก
47040
กูต้องเปิดยังไงเนี่ยบล็อกคอยเอ้ยตอนกูได้กูมีของเยอะมากแต่ว่าพี่จะเปิดไอ้บล็อกคอยอะไรเนี่ยเออ weapon box บล็อกคอยเปิดยังไงวะเนี่ย
กดใช้พี่กดใช้แบบเปิดให้หมดเลยผมได้มา3,800
อ๋อกดให้หมดเอ้ยแต่ UI มันสวยมากเลยนะแบบเปิดปุ๊บมัน random แบบโคตรไวเลยอะตอน
นี่ต้องบอกคนนี้พี่ฮัลโหล
เออ
พี่เป้า สวยมากเลยมาดูดิ น่ะ
เนี่ย
อะไรสวยนะพี่
แต่ weapon box ได้ UI UI UX UI อะสวย
แล้ว
weapon box
จะกลับ
weapon box
เลยไหมล่ะพี่
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
จะกลับเลยไหมพี่ถ้ามันสวยขนาดเนี้ย ตอนสล็อตว่างหนึ่งเนาะเราจะไม่ให้เข้าเลยนะสล็อตนั้นอะ
ล็อกชื่อเป็นพี่เปาเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่เปา
เข้าไอ้นี่เลยเข้าสล็อตไปเลย ถ้าพี่เปาไม่กลับมาก็ปล่อยให้น้องๆ34คนโดนกระทืบไปกันพี่
โอ้ยพูดกับพี่แบบนี้เลยน้อง หาแต่เรื่อง
แล้วตอนนี้ SMD ไหวทุกแก๊งด้วยดิพี่เปา
ใช่เหรอ ตึงเลยเหรอช่วงเนี้ย
พี่ต๊อดสวัสดีครับสายฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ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 ไอ้เบอร์ก่อน
พี่เปากลับมาเล่นกับพี่ต๊อดเลย
หา
กลับมาเล่นกับพี่ต๊อดเลยกระชาพอดีเลยเนี่ย
แน่
ฮัลโหลครับพี่หมึกขอยืม GTO แป๊บนึงได้ไหม
มันพอใช่ไหมมันพอใช่ไหม20,000พี่ต้องเติมเพิ่มไหมหรือว่าไม่ต้องเติมหรือว่าไงตอส
ครบแล้วพี่ผมว่า
ไม่ต้อง
น่าจะได้แล้วน่าจะได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค ก็ได้เยอะอยู่นะ น่าจะตีอาวุธได้เลยปะมาตียากกว่าที่เนี่ยตีอาวุธยากปะ
ขึ้นไม้อะมันล็อกครับพี่
ถ้าไม้หนักอยู่
tier 2อยู่ที่ดวงเลยครับพี่
ได้อยู่พี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีดอยู่ที่ดวงครับแต่ไม้มันล็อกเลยพี่ไม้มันล็อกแบบ ล็อกตามไอ้นี่เลยครับ มันต้องตีบูหกรอบอะพี่
งอมอ่ะ
มึงงอมอะไรนักหนากูอุตส่าห์มา
เงิน 7 ล้านพี่เงิน
มึงงงมึงงอมอะไรล่ะโอ้
ใครปล้นมาตั้ง7 ล้าน
คิ้วขมวดมาเลยอ่ะ
ลิปปี้พี่ไปขายของยูอีโคอ่ะ
ถามจริง
มันปล้นแบบกาชาเลยนะ
อ๋อ
เออ
มันปล้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
พี่
ของเต็มตัว
กระชามันต้องไม่ได้ดิกระชามันต้องปล้น
ใช่
ก็รู้ว่ามันไม่ได้แต่ว่า
ไม่ได้ดิ
มันมี
ตัวตอสอะ
story กันอยู่
ไม่รู้ว่าเคยปล้นมันหรือเปล่าไงตอนกาชา
ไม่กูบอกว่ากูปล้นมันแต่มันไม่ใช่ของกาชา มันกูปล้นมันวันที่14 15เนี่ยมันมีกาชาเออ
กูนึกหน้ามึงออกตอนเนี้ย
ดี
กูนึกหน้ามึงออกตอนเนี้ยตอนหน้า stream อะ
กูรั่วเลยเนี่ย
หน้ามึงแบบหน้ามึงฉุนจัดอะ
ผมบอกว่า
แล้วมึงก็ด่าแล้วมึงก็จะด่ากับแชทอะ
เล่น
มึงก็ทำหน้าเครียดทำไมวะ เออ ก็ยิ้มยิ้มไปดิ เออ ไม่ต้องมาใส่ใจอะไรขนาดนั้นหรอก เออ ใช่ปะล่ะ ใจเย็นๆดิ <laughs> มันนั่งคิด
ผมว่าพี่ไปคุยกับเขาดีๆเขาก็น่าจะคืนให้มั้ง
เออ เราไปคุยดีๆเออ
มันโทรไปไม่รับมันโทรไปไม่รับ
เราโพสต์ทวิตลองคุยอะไรไปสิ เออ ใจเย็นๆสิ ใช่ปะล่ะ เออ คิดอะไรไม่ออกเข้าเซเว่น200อ่ะ งบ200ซื้ออะไรได้บ้างที่เซเว่น
เขาแจ็คเดอะริปเปอร์มาวันแรกปุ๊บโดนประกาศใบส้มอ่ะพี่ขโมยรถในแลนด์ <laughs> รู้ไหมขโมยใครแล้วเขาแจ้งอ่ะ โดนใบส้มมาตั้งแต่วันแรกอ่ะ กูแบบมากะแบบเป็นบบอ่ะ
หมึกทำมายังครับบัตรโนคูดาวทำมายัง
เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าเมื่อไหร่นะสายฟ้า
ก่อนเที่ยงคืนครับก่อนสภาปิดเที่ยงคืน
ตอนนี้เลยก็ได้บางพี่ผมว่า
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
เฮ้ย มันดีจริงอะเนี่ย ถ้าพี่ขึ้น มันจะขึ้น
ทุ่มก็ได้ครับ
พี่สายฟ้าเอาผมไปช่วยด้วยป่ะ
ได้
ไม่เอา
ตึงนะ
ไม่เอา
พี่กุ้งอย่าลืมนะพี่7 โมงเช้า
โอเคน้อง
พี่ตีกับใครอ่ะพี่สายฟ้า
เจอเวลลิงตันครับ
ได้เล่นสองรอบเลยเหรอ
สองรอบดิรอบแรกกิจกรรมรอบสอง story
จะไปหรือบราซิลเนี่ยน้อง
อ๋ออันนี้ story เหรอกับลิงตันอ่ะ
ไม่อันนี้กิจกรรมก่อนไงวันเสาร์
แก๊งเนื้อห่อแป้งเวลลิงตัน
วันเสาร์กิจกรรม
ทำไมเราไม่หายงอมอีกเหรอ
ได้เล่นกิจกรรมตั้งสองรอบ
ใช่ครับผมเสียดายเงินพี่
โอเค
ตอนเติมไปเท่าไหร่อ่ะพี่ ที่โดนปล้นไปอ่ะ
80,000โอ้โหแล้วก็เติมอีก20,000เติมให้พี่เปา
ได้ข่าวเลือกปล้นด้วยนี่เขาไม่ปล้นของนี่เขาเอาแต่เงินนี่
เออกูไปเก็บเงิน กูเก็บเงินกูก่อนเด้อถ้าอย่างนั้นอ่ะ
สายฟ้าขาดหมดเปล่า ลอง
เฮ้ย
ดูพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่ลองดูพรุ่งนี้ก็ได้ว่าถ้าเกิดว่ามีน้องแบบเข้าไม่ได้หรือแบบว่ามาไม่ทันไม่มีธุระเอ้ย